Cha cha na cha na na cha cha no you Cha cha na cha na na cha no cha cha na cha na na cha no cha cha na cha na na cha cha no you Cha cha na cha na na cha no cha cha na cha na na cha no.
A few moments later.
สวัสดีครับผมชื่อนายสรธัญ ทองจำรัสนะครับจากสาขาวิชาสุขศึกษาคณะพลศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเป็นนิสิตชั้นปีที่1ครับรหัสนิสิต331วันนี้นะครับตัวผมจะมานำเสนอตัวของโครงการกว่าจะมาเป็นครับโดยโครงการกว่าจะมาเป็นของผมนะครับผมไม่ได้นำรุ่นพี่จากคณะ พละศึกษาหรือสาขาสุขศึกษามาครับแต่ผมนำรุ่นพี่จากคณะกายภาพบำบัดมาครับโดยตัวผมคิดว่าขอบเขตในการศึกษาหาความรู้และขอบเขตในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับงานนี้และวิชานี้ครับผมสามารถต่อยอดและศึกษาได้จากรุ่นพี่จากคณะอื่นด้วยเนื่องจากวิชาสุขภาพครับทางคณะกายภาพบำบัดและตัวของผมเองที่เรียนสาขาสุขศึกษามีความคล้ายคลึงกันและสามารถต่อยอดกันได้และสามารถทำความเข้าใจกันได้ครับวันนี้ผมเลยเลือกรุ่นพี่จากคณะกายภาพบำบัดครับ นะครับพี่
A few inches later.
นะครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อข้าววชิรวิทย์จันทร์ขจรจากคณะกายภาพบำบัดครับผม
วันนี้นะครับผมจะมาสัมภาษณ์พี่ข้าวนะครับในหัวข้อของโครงการกว่าจะมาเป็นนะครับ สำหรับคำถามแรกที่ผมจะถามพี่ข้าวนะครับก็คืออยากให้พี่ข้าวนะครับอธิบายว่าทำไมพี่ข้าวถึงเลือกสาขานี้แล้วก็มหาลัยนี้ครับ
คือตอนแรกตอนที่พี่เรียนอยู่มัธยมพี่อ่ะอยากเรียนสายวิทย์สุขภาพอยู่แล้วซึ่งสายวิทย์สุขภาพในประเทศไทยอ่ะมันยังมีให้ตัวเลือกอ่ะไม่มาก แล้วก็สาย สุขภาพอ่ะมีที่พี่สนใจคือคณะกายภาพบำบัดเพราะว่าเป็นอาชีพที่พี่รู้สึกว่าในอนาคตอ่ะมันจะเป็นที่ต้องการในสังคมเยอะมากเพราะว่าคนออฟฟิศส่วนใหญ่อะมีภาวะเป็นออฟฟิศซินโดรม แล้วส่วนใหญ่ต้องไปรักษากับนักกายภาพบำบัด แล้วพี่ก็อยากเรียนสายวิทย์สุขภาพอยู่แล้ว แล้วทางมศวก็มีการเปิดคณะกายภาพบำบัดพี่ก็เลยมาเรียนที่มศวครับผม
นะครับ คำถามต่อไปนะครับจะเกี่ยวข้องกับตัวเนื้อหาการเรียนนะครับที่พี่ข้าวเจอมาในตลอดระยะเวลาที่พี่ข้าวเข้ามาเรียนนะครับ
พี่รู้สึกว่า คณะกายภาพบำบัดส่วนใหญ่ที่พี่เรียนก็คือจะเจอพวก anatomy คือเราจะได้ผ่าจารย์ใหญ่เลยทางล่างคือเราต้องเรียนรู้แบบกล้ามเนื้อทุกส่วนกล้ามเนื้อ เส้นประสาทเส้นเลือดเพื่อที่จะไปรักษาผู้ป่วยว่าแบบเขามีความเสียหายบริเวณใดส่วนใดแล้วเราจะแบบ ทรีทเมนต์เขายังไงอะไรอย่างนี้ครับพี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ของอาชีพนักกายภาพบำบัดครับผม
ตัวของคณะกายภาพบำบัดครับพี่ข้าวจะแบ่งออกเป็นกี่สาขาครับ
ทางคณะกายภาพบำบัดของมศวจะแบ่งเป็น3สาขา1ก็คือกายภาพบำบัด2คือกิจกรรมบำบัด3คือส่งเสริมสุขภาพครับผม
ครับ ต่อไปเป็น ตัวคุณสมบัติครับที่จำเป็นต่อวิชาชีพของพี่ข้าวนะครับ
คือพี่รู้สึกว่าอาชีพนักกายภาพบำบัดเราต้องมีใจรักในการรักษาคนอื่นเราต้องไม่ใจร้อนต้องเป็นคนใจเย็นมากๆเพราะว่าพี่รู้สึกว่า ถ้าเราใจร้อนเราสามารถรักษาผู้ป่วยแบบผิดๆได้ มันจะทำให้เกิดการรักษาที่ผิดพลาดมันจะไม่ตรงจุดแล้วมันจะเสียเวลามากครับเพราะว่าในการรักษาคนไข้แต่ละคนมันมีระยะการรักษาที่นานมากเป็นชั่วโมงเลยครับ แล้วพี่รู้สึกว่า เราต้องมีความรู้ในวิชาชีพนี้มากพอสมควรเพราะว่าการที่เราจะดูแลร่างกายใครสักคนหนึ่งเราต้องแบบ เอาให้มั่นใจก่อนว่าโอเคเราต้องรักษาให้ถูกจุดนะเราจะไม่ผิดพลาดใช่ไหมอะไรประมาณนี้ครับผม
นะครับต่อไปจะเป็นคำถามเกี่ยวกับตัว การประกอบวิชาชีพนะครับเหมือนตัวของผมเองในช่วงชั้นปีที่3และตลอดการจบการศึกษาของผมไปจะมีการสอบใบประกอบวิชาชีพครูทางด้านพี่ข้าวเหรอครับทางคณะกายภาพบำบัดจะต้องทำไงบ้างครับ
คือของพี่คือการที่จะประกอบวิชาชีพนักกายภาพบำบัดได้มันก็ต้องมีใบประกอบวิชาชีพเหมือนกันครับผมซึ่งเราเรียนจบแล้วเราก็ต้องสอบใบประกอบวิชาชีพให้ได้เราถึงจะสามารถทำงานได้ครับผมซึ่ง กายภาพบำบัดสามารถเปิดคลินิกเป็นของตัวเองได้ด้วยนะครับเผื่อมีน้องๆบางคนที่ยังไม่รู้
นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมอยากให้พี่ข้าวนะครับฝากถึงน้องๆหรือทุกคนที่สนใจเกี่ยวกับคณะกายภาพบำบัดว่าในการเตรียมตัวเข้าเนี่ยหรือเข้ามาเรียนเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
พี่รู้สึกว่าน้องๆทุกคนเตรียมตัวมาดีแล้วการที่จะเข้ามาใน สายวิทย์สุขภาพแต่พี่มีสิ่งอยากบอกคือพี่รู้สึกว่าอาชีพนักกายภาพบำบัดเป็นอาชีพที่มีความสำคัญเหมือนกับทุกๆอาชีพในสังคมพี่รู้สึกว่า มันยังไม่เป็นที่แพร่หลายมากนักพี่ก็อยากให้น้องๆลองเปิดใจแล้วก็ลองมาเรียนกายภาพบำบัดดูครับผมเพราะว่า จบมาคือมีงานทำแน่ๆเพราะว่ากลุ่มลูกค้ามีตั้งแต่เด็กจนผู้สูงอายุแล้วก็มีทุกเพศทุกวัยเลยครับผม ในกลุ่มทุกอาชีพด้วยไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าพนักงานออฟฟิศพี่ก็อยากให้น้องๆมาเรียนเยอะครับ
ครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณพี่ข้าวมากนะครับ
ครับ
ก็สำหรับโครงการกว่าจะมาเป็นของตัวผมนะครับก็มีประมาณนี้ครับ ฝากทุกคนประเมินดูแล้วก็ ถ้าชอบหรือเป็นยังไงก็มี feedback กลับมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ครับ